ชุดสืบสวนตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีควบคุมตัวพระสุรศักดิ์หรือนายสุรศักดิ์พลเสนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดภายในกุฏิของวัดท่าบ่ออำเภอเมืองอุบลราชธานี พระสุรศักดิ์หรือว่านายสุรศักดิ์นี่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดมีนบุรีในข้อหาลักทรัพย์นายจ้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะจากนั้นนำตัวไปสึกกับเจ้าอาวาสค่ะผู้ต้องหาก็รับสารภาพบอกว่าก่อเหตุจริงๆไปขโมยบัตร เอ ที เอ็ม ของนายจ้างแล้วก็ไปกดเงินกว่า หนึ่งแสน บาทจากนั้นก็หลบหนีไปเป็นลูกจ้างในจังหวัดนครปฐมจนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ไปบวชเขาอ้างว่าเป็นการบวชแก้บนในจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะทีนี้ระหว่างบวชเป็นพระรู้สึกจิตใจสงบไม่วุ่นวายก็เลยบวชต่อมาเรื่อยๆนะคะโดยไม่ได้เป็นการอำพรางหนีไปบวชเพื่อหนีคดีอันนี้ไม่ใช่ตำรวจก็บันทึกการจับกุมก่อนจะส่งตัวไปที่สถานีตำรวจนครบาลมีนบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ